มาส่องความน่ากินของซีฟู้ดและอาหารที่ BNP Cuisine เจ็ดสิบ เมนูที่อยากให้ลูกค้ามาลองมีอะไรบ้าง แต่อยากบอกแค่ว่ามันดีและฉ่ำมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลา หรือจะเป็นอาหารอย่างอื่นเราก็จัดเต็ม ซีฟู้ดกับน้ำจิ้มแซ่บๆ สดเป็นที่สุด ปรุงจานต่อจานรับรองฟิน อร่อยถึงเครื่องถึงรส กุ้งแม่น้ำเผาฉ่ำๆมันเยิ้มๆ หรือจะเป็นอาหารญี่ปุ่นแบบแซลมอนดองซีอิ๊ว เราก็มีหม้อไฟกระเพาะปลาแต่ใส่เนื้อปูเป็นก้อนๆแบบนี้ กุ้งแช่น้ำปลาเนื้อเด้งๆ ทางเราก็มีหมดสายชอบความแซ่บต้องมาลอง หรือจะส้มตำปลาร้าจานนี้ก็แซ่บเป็นที่สุด เมนูที่เรานำมาอวดเป็นแค่น้ำจิ้มนะ เพราะที่จริงเมนูร้านเรามันเยอะมากๆ